สวัสดีครับ ผมแฟรงค์ภัคชนครับ และนี่คือรายการ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี เจ็ด ครับ ผ่านไปแล้วนะครับกับการค้นหาดาวดวงใหม่จาก สองภาคแรกก็คือภาคกลางและภาคอีสาน วันนี้ครับเราเดินทางกันไปที่ภาคใต้อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อค้นหาดาวดวงใหม่จากภาคใต้กัน การคัดเลือกที่ภาคใต้จะดุเด็ดเผ็ดมันจะร้อยแค่ไหน เราไปชมพร้อมๆกันครับ
เจแอนพรสุดาถาวราภาค่ะ ตอนนี้เหรอคะก็เป็นนักร้องอีเวนต์นะคะแบบงานแต่งงานงานเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาแค่เดอะสตาร์ปีที่แล้ว แล้วก็มีปีนี้เป็นปีที่สองอะค่ะ คิดว่ามันเหมาะกับเราอะค่ะ จากที่ดูดูมา หนูว่าหนูทำได้อะ
ไกล
ตอนนี้เหรอคะตื่นเต้นค่ะ
อืม
กลัวว่าเข้าไปแล้วมันจะแบบทำได้ไม่ดีเท่าที่ซ้อมไปอะแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืมกระเจิดกระเจิง
ใช่
อ่าฮะอ่าฮะ
แนะนำตัวเองเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เจแอนพรสุดาถาวราภาค่ะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
คุณน้องนี่ไม่ได้เรียนแล้วหรือเรียนยังเรียนอยู่
ค่ะจบแล้วค่ะ
อยู่ จบแล้วใช่ไหมจบแล้วทำอะไรอ่ะ
ก็ตอนนี้อยากเป็นเดอะสตาร์
เออ
อยากได้ไม่เป็นไรเราไม่มีปัญหาแต่จะได้หรือเปล่าเนี่ยต้องดูกันก่อนยังไม่ได้ทำอะไรเป็น
ค่ะ ก็มีแบบว่ารับจ้างร้องเพลงตามตามงานอีเวนต์นะคะ
อ๋อเหรอ
เป็นรายได้พิเศษ
อ่ะ
อ่ะ
ทำให้เราประทับใจนะ จะได้ทำให้ความฝันของเจน ประสบผลสำเร็จ
รู้ว่าเธอนั้นรักกันจริง รู้ว่าเธอนั้นยังมีใจ รู้ว่าคงไม่ยากเกินไป กับบางคำที่เก่าเก่าอยากได้ยินเธอพูดใหม่ อย่างที่เคยเคยแค่นั้นจะเป็นไรพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า ฉันไม่ได้ฟังที่อยากจะฟังมาตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าย้ำว่าเธอนี่ยังรักกันอยู่
เจแอนเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งนะที่เวลาพอบอกว่าให้ร้องเพลงนั้นซิให้ร้องเพลงนี้ซิแล้วไม่เป็นอัตโนมัติอะเต้นนะก็เต้นธรรมดาเหมือนกับคนที่ผ่านมาเนี่ยนะแต่ด้วยโครงสร้างเนี่ยมันทำให้ดูดี
ดูไม่น่าหมั่นไส้ไม่น่ารำคาญเต้นแต่ก็คือดูไม่ไม่พยายามจนรู้สึกเออมันมันน่าเอ็นดูมากกว่าน่ารำคาญนะเนี่ยพี่ก็พี่ต้องให้พี่ชอบตรงนี้มากแต่เป็นเป็นประเด็นที่ทำให้พี่พี่พี่ต้องการอยากให้หนูได้ไป
เออ จริง
ปัญหาสำคัญของของ เจแอน เนี่ยนะครับคือ เวลาเราอยู่ในงานแต่งงานเราก็ร้องเพลงไปเรื่อยๆนะครับคนก็จะนั่งคุยกันไปก็นั่งมองเจ้าสาวนี่เจ้าบ่าวหล่อนี่เจ้าอะไร เจแอน ต้องทำยังไงให้คนลืมภาพพวกนั้น แล้วหันมามองเจแอนว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้ร้องเพลงดีแล้วเราจะทำไงกับมันดี
หนูจะพยายามดึงดูดให้ได้มากกว่านี้ค่ะ
ดึงดูดยังไงดึงดูดยังไง
ดึงดูดด้วยแบบว่า
คุณต้องร้องออกมาจากใจคุณต้องคุณต้องถ่ายเทพลังออกมา
เสียง ค่ะ
พรุ่งนี้ทำ เพราะว่าวันนี้ให้ไปต่อ พรุ่งนี้ต้องทำให้ได้
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ผลคือ
ได้ไปต่อค่ะ
ยินดีด้วย
ขอบคุณค่ะ
รู้สึกไงบ้าง
ดีใจมาก
ดีใจมากเลยอ่ะ
ค่ะทำได้ดีค่ะวันนี้ทุกอย่างราบรื่นค่ะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำให้ดีกว่านี้ค่ะ
และนี่คือ เก้า คนที่ได้ไปต่อแต่ใครจะได้เป็นตัวแทนของภาคใต้ติดตามชมช่วงหน้า แล้วก็มาถึงการแข่งขันครั้งสำคัญในชีวิตของพวกเขาทั้ง เก้า คน นี่คือการแข่งขันเพื่อค้นหาตัวแทนภาคใต้ คนที่คุณเชียร์ไว้จะได้ไปต่อหรือไม่ และใครจะได้เป็นตัวแทนภาคใต้ เราไปลุ้นพร้อมๆกันทั่วทั้งประเทศครับ
จะไม่รัก ก็ไม่บอก
ก็คือเวทีแรกเจแอนก็ประกวดกับ น้องแก้มอะค่ะ แก้มเดอะสตาร์แล้วก็มีแบบพวกแมวมองอะเขาก็มาติดต่อให้เราแบบไปร้องเพลงตามโรงแรม งานแต่งงาน งานเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
จะไม่รัก ก็ไม่บอก หลอกให้ฉันต้องมาใฝ่ฝันละเมอ
มีเยอะค่ะ เยอะมาก มาเป็นเด็กพี่ไหม พี่เลี้ยง แล้วจะได้ทุกอย่าง มีทั้งแบบนอกวงการในวงการ
พลิกล็อกกันน่าดู ถล่มทลายพลิกล็อกกันมากมายแบบเทกระเป๋าพลิกล็อกกันอย่างเงี้ยฉันเสียจนเต็มเป่า จะให้ฉันนั้นเอาคืนที่ใคร
มีทั้งเป็นซูเปอร์สตาร์ก็มีดังมาก ทุกคนก็รู้จัก ก็มี มันก็เป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราแบบรู้อะไรมากขึ้น แล้วครั้งต่อไปเราก็ไม่มีอีก
เป่า จะให้ฉันนั้นเอาคืนที่ใคร
จะได้หรือไม่ได้
ใครจะได้ไปต่อและใครจะไม่ได้ไปต่อเตรียมลุ้นกันในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้ากับ The Star ค้นฟ้าคว้าดาว และแล้วก็มาถึงวินาทีสำคัญที่จะชี้ชะตาชีวิตของพวกเขาทั้ง เก้า คนกับการประกาศผลตัวแทนภาคใต้ นี่เป็นบันไดอีกหนึ่งขั้นที่จะก้าวสู่การเป็น แปด คนสุดท้ายของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี เจ็ด ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุ้นระทึกพร้อมๆกันกับการประกาศผลตัวแทนภาคใต้
ก็ตอนนี้เริ่มตื่นเต้นแล้วครับ เวลายิ่งใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วครับ เป็นของธรรมดาของทุกๆคนที่อยากถูกเรียกชื่อเข้าไปครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ มัน ตัวแทนภาคใต้อะค่ะ ตัวแต่ตัวแทนภาคอะมันไม่ใช่แบบธรรมดาค่ะ หวังค่ะ หวังอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ปีหน้าเอาใหม่
โหตื่นเต้นมากเลยครับกำลังจะผล รู้กำลังลุ้นอยู่ว่ายังไงแต่เราต้องทำดีสุดแล้วครับได้ไม่ได้ก็ถ้าไม่ได้ก็ปีหน้ามามาใหม่ครับ
ถ้าสมมุติหนูผ่านเข้ารอบไงหนูก็จะเป็นตัวแทนของภาคใต้ก็คงจะแบบรู้สึกดีมากๆที่จะทำเพื่อชาวใต้ทุกคน
ก็ลุ้นค่ะลุ้นแล้วก็ตื่นเต้น
มาถึงจุดนี้แล้ว ถอยไม่ได้แล้ว หวัง ต้องเอาให้ได้ครับ
แล้วก็เป็นหน้าที่ผมนะครับที่จะมาบอกทุกคนให้รู้ว่าใครได้ไปต่อ ใครไม่ได้ไปต่อ ผู้ที่มีรายชื่อต่อไปนี้ คือผู้ที่ได้ไปต่อ เป็นตัวแทนภาคใต้ ขอให้ผู้ที่ถูกเรียกชื่อ ก้าวมาข้างหน้าสองก้าว เริ่มเลยนะครับ สำหรับผู้ที่ได้ไปต่อเป็นคนแรกคือ เอช ศูนย์ศูนย์สี่สี่ คุณซิวี่ภาวิดามอริจิ คนต่อไปครับ เอช ศูนย์เจ็ดแปดสาม คุณกู๊ดชยพลปัญหาการ เอช หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด คุณบูลธัญบูลวงวาสิน และคนสุดท้ายที่ได้ไปต่อ เอช ศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง คุณเต้จิรพัฒน์ธรรมสวัสดิ์ ขอแสดงความยินดีกับตัวแทนภาคใต้ทุกคนครับ
ก็ดีใจแล้วก็เสียใจกับคนที่ไม่ได้ไปต่อด้วยค่ะ ดีใจอะค่ะ แต่คือเรายังมี อีกขั้นตอนหนึ่งที่ ดูเหมือนจะยากอีกเหมือนกัน ก็ คง ยากน่าดูอะค่ะ
ดีใจมากครับ ก็ลุ้นหัวใจเต้นตึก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 อื้อหือ แล้วก็พอประกาศมาได้คนที่สามก็ดีใจมากครับ เกินครับ ผมไม่คิดว่าผมจะเข้ามาได้ถึงรอบขนาดนี้ฮะ
มันโล่งออกไปหมดเลยครับ ตอนแรกรู้สึกว่ากดดันรู้สึกว่ากรรมการบอกไล่เป็นลำดับไปจนถึงแบบผมมาคนสุดท้ายมาเริ่มต้นใหม่ แต่ว่าเราจะไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ คือรู้สึกก็ประกาศชื่อผมมาก็ดีใจมากนะครับ มันโล่งเลยครับผม
ดีใจครับ ใช่ ไม่ถอดใจแล้วครับ คือไม่คิดว่าจะได้ตั้งแต่แรกแล้ว ก็ตอนร้องร้องไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
เสียดายค่ะ เสียดายอยู่แล้ว ไม่เป็นไรค่ะ ชีวิตมันก็อย่างนี้แหละ ขอโทษ ขอโทษที่ทำไม่ได้ อยากบอกว่าจะพยายามทำให้ได้ จะเปิดร้านข้าวแกงให้แม่ให้ได้ ไม่ว่าจะยังไง